จะพาพวกเราไปดูเก้าวัดครับ นะครับโอเคนะครับ วัดลาดสนุน วัดลาดสนุนเป็นวัดที่อยู่ ที่คลองหนึ่งนะครับวัดนี้ก็จะมีโรงเรียนวัดลาดสนุนเช่นกันนะก็เป็นวัดหลวงนะครับเป็นวัดประจำของทหารอากาศนะครับ เมื่อมีการทำพิธีศพให้กับทหารอากาศก็จะมาใช้วัดนี้นะครับวัดลาดสนุนนะครับซึ่งอยู่ใน เขตถนนลำลูกกาคลองหนึ่งนะครับเป็นวัดหลวงวัดใหญ่นะครับเป็นวัดใหญ่นะครับก็ บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยทราบนะครับ ตามภาพที่เราเห็นนะครับก็จะนะครับก็จะมี ถนนขวาง กลางวัดนะครับ ซึ่งเป็นถนนชุมชนนะครับที่จะวิ่งมาจากหลังเซียหรือจากสนามกอล์ฟนะครับมาเข้ามาสู่วัดนี้แล้วก็ไปโผล่ที่คลองหนึ่งแล้วก็ทะลุออกไปอีกมากมายได้สะดวกสบายนะครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับที่เราเห็นนะครับที่ผมซูมมานะครับตรงนั้นก็จะเป็นคลองนะครับ คลองขุดนะครับก็คือคลองหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีปลาสวายแล้วก็คือสำหรับคนที่จะทำบุญนะครับต่อไปก็คือวัดที่2ก็คือวัดโพศพผล วัดโสภผลอยู่ตั้งอยู่คลองสองลำลูกกานะครับคลองสองลำลูกกาเป็นวัดพัฒนาค่อนข้างจะเป็นวัดที่น่าจะเป็นวัดที่ดีเด่นของลำลูกกานะครับพัฒนาดีเด่นนะครับ ก็ คนที่ประชาชนที่เขาอยากจะไปทำถวายสังฆทานหรือไปทำบุญส่วนมากวัดอันดับต้นๆที่เขาจะคิดถึงก็คือวัดโพศพผลอันนี้นี่เองนะครับก็เป็นวัดหลวงอีกเช่นกันนะครับเป็นวัดค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับพื้นที่ลานพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็มี หลากหลายนะครับที่จะ ให้ แล้วก็ ใหญ่ใหญ่เอาการเลยนะครับวัดโพศพผลคลองสองลำลูกกานะครับ ผมก็จะพาเรามาชมนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขามาทำสังฆทานกันนะครับ มาถวายสังฆทาน ก็ใครไม่ได้เอาเครื่องสังฆทานมาก็ใช้ของวัดไปนะครับของวัดก็มีแล้วก็ ทำบุญไปนะหยอดหีบเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนด้านหลังของวัดนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปนะครับตรงที่เราเห็นอยู่ไกลๆที่มีต้นไม้เยอะๆตรงนั้นนะครับตรงนั้นก็จะติดคลองนะครับเขาเรียก คลองสองนะครับคลองสองนั่นเองนะครับ คลองสองลำลูกกานะครับก็ตรงนั้นก็จะมีนะครับสถานที่เลี้ยงให้อาหารนก และให้อาหารปลานะครับปลาสวายปลาเทโพปลาเทพามีค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ในคลองนี้แล้วก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ที่นี่ก็ร่มรื่นนะครับก็ เลี้ยวรถเข้ามา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดนะครับ ก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่จะให้เรา ขอพรนะครับ หรือขอเลขเด็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะบนบานศาลกล่าวอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีมากมายนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับท้าวเวสสุวรรณหรือ อะไรอีกมากมายนะครับ เยอะแยะนะครับ หรือให้อาหารเต่า นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของวัดนะครับ ด้านหน้าของวัดพอเราเลี้ยวเข้ามาบริเวณวัดปั๊บเราก็จะพบเลยทันทีนะครับ และอันดับ ต่อไปวัดที่ 3 ที่ผมพาเราไปเที่ยวนะครับ พาเราไปทำบุญ ก็คือวัดประชุมราษฎร์ วัด นี่คือนะครับ พระพุทธรูปที่ใหญ่นะครับมาเป็นตั้งอยู่กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดใน ครับสถานที่จอดรถก็สะดวกสบายมีร่มไม้ต้นไม้ ให้ร่ม มากมายนะครับนี่คือทางเข้านะครับที่เราเห็นนี่คือทางเข้า นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็เลือกจอดได้นะครับทางด้านขวามือนะครับที่เห็นรถคาราเวลโฟล์คาราเวลนั่นก็คือรถของผมนะครับก็เอามาจอดนะก็มีร่มไม้ให้เราได้ เลือกสรรนะครับว่าเราจะจอดตรงไหนนะครับมีมากมายนะครับ วัดต่อไปวัดที่5วัดสุวรรณบำรุง ราชวัฒนารามนะครับวัดนี้ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง9นะครับ วัดนี้ก็จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีหุ่นยนต์ เป็นหุ่นโลหะนะครับหุ่นโลหะ ตั้ง ต้อนรับเรานะครับ ที่เราจะเห็นนะครับเราเห็นนะครับเรามองไปนะครับด้านซ้ายมือของจอนะครับเราก็จะเห็น หุ่นโลหะนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ยืนคอยต้อนรับเราอยู่นะครับ วัดนี้ก็จะมีอะไรที่สง่างามอีกมากมายเดี๋ยวผมกำลังจะพาเราไปชมนะครับพาเราไปเที่ยวนะครับ ลองดูนะครับ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาก็จะมา บูชา มากราบไหว้นะครับขอพรกันนะครับ ก็จะมีพระองค์พระนอนนะครับรูปก็ใหญ่พอควรนะครับองค์พระนอนนะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่ นะครับ ตรงนี้ก็คือช่วง ด้านหลังของวัดนะครับก็จะมีสวน ดอกไม้ประดิษฐ์นะครับที่สวยงามนะครับทางวัดเขาได้ตกแต่งเพื่อให้ประชาชนได้มาเซลฟี่ได้มาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นในความทรงจำนะครับก็บางดอกไม้บางดอกก็จะเป็นดอกจริงบางดอกก็จะเป็นดอกเทียมนะครับ เพื่อเอามาทดแทนดอกจริงนะครับดอกจริงก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะครับแล้วก็ เพื่อให้มันเกิด สีสัน ที่สวยงามก็ ก็คือคนวันที่ผมไปก็คือวันที่2นะครับ วันที่2นะครับก็อาจจะมาคือเลยปีใหม่ไปแล้วก็คงจะซาซาเงียบๆหน่อยนะครับ ต่อไป วัดที่6วัดนาป่าพง วัดนาป่าพงนะครับก็คือเป็นวัดเป็นเขาจดทะเบียนเป็นวัดแล้วนะครับแต่เขาก็ยัง รักษาแบบอย่างของวัดไว้เป็นแบบลักษณะวัดป่าเช่นเดิมนะครับซึ่ง ผู้ดูแลวัดนี้นะครับก็คืออาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ อาจารย์คึกฤทธิ์ก็คืออาจารย์ที่เราเดี๋ยว เราเห็นภาพแล้วเราก็คงจะอ๋อนะครับซึ่งท่านก็จะเป็นพระนักพัฒนาเห็นนะครับเราคงจะ จำได้แล้วนะครับซึ่งท่านออกทีวีบ่อยๆนะครับแล้วท่านก็จะไปเทศนาให้กับคน เรื่อยๆนะครับวัดที่7คือวัดพืชอุดม วัดพืชอุดมนะครับจะอยู่ที่คลอง13นะครับลำลูกกาคลอง13นะครับ สง่าเลยนะครับแต่เสียดายนะครับว่าร้อนมากนะครับร้อนร้อนจริงๆนะครับ ลักษณะโบสถ์ของวัดนี้นะครับก็จะแตกต่างจากที่อื่นนะครับก็จะเป็นโบสถ์แบบสามมิติมีรูปปั้นสามมิติ ติดอยู่เต็มไปหมดนะครับเป็นเทวดานางฟ้าเทวดาติดอยู่ที่ ข้างๆโบสถ์เต็มไปหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูมาชมได้นะครับวัดพืชอุดมคลอง13ลำลูกกานะครับ